ไอ้วิน นี่มึงตายไปแล้วนี่หว่า
ใช่ กูตายแล้ว แต่กูกลับมาเพื่อลากมึงไปนรกกับกูด้วยไง
ที่นี่มันไม่ใช่ปอบธรรมดา มันเป็นปอบที่มีวิชาเรียกว่าหาก้อม
เจ้าคนถอยเจ้ามันน่าสมเพชเสียจริง
กูไม่ได้โง่
เมียที่ถูกอวนล่ามไว้ ถูกเฆี่ยนตีกันจนตาย เป็นวิญญาณสิงอยู่ที่บ้านหลังนั้นไม่ยอมไปไหน
เมื่อวิญญาณของพี่ทิ้งร่างอย่างสมบูรณ์ พี่ประมลก็จะมาอยู่ในโลกของวิญญาณกับแก้ว
เราไม่ทิ้งหนูไปได้ไหมอะ
ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันมีอันเป็นไป ตายเลยก็ได้ยิ่งดี
แล้วดาจะไปไหนลูก
ที่ไหนเนี่ยที่ฉันจะสามารถได้พบเจอลูกเมียฉันได้เนี่ย